ฟังคืนวัด หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่นะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้าตกปลา Channel นะครับผม วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลากันที่ หาดสุรินทร์จังหวัดภูเก็ตนะครับผม วันนี้ผมมากับวัด2คนนะครับกวัดไปรับตั้งแต่7 โมงเช้านะครับ วันนี้เราจะมาตก กันแนวชายฝั่งนะครับ แนวโขดหิน ด้านหน้าเรานะครับ หมายของเราวันนี้
ไอ้นั่นเต็มทุกคนเลยพี่แก
วันนี้เราจะตกแนวหน้าดินนะครับเป็นคันเซิร์ฟนะครับที่ผมไม่ได้เอาออกมาใช้หลายเดือนมากแล้วนะครับ
เอาไอเดียว โอ้ไม่มีแล้ว เล่นเยอะแล้วมั้ง
แล้วก็ผมติดคัน เล็กมาด้วยนะครับ
ได้
ว่าจะเอามาตีเคโลนะครับ แล้วก็อาจจะตกหมึกด้วยนิดหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้
ครับผม นี่กวัดลงไปแล้วนะครับ วันนี้มาตี surf ด้วยนะครับผม คัน surf นะครับเป็นคันที่ผมไม่ได้เอาออกมาใช้หลายเดือนมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองดูกันสักหน่อย นี่ครับผม มีฝนมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าฝนจะตกใส่เราหรือเปล่า น้ำทะเลก็ คลื่นแรงพอสมควรนะครับวันนี้ นี่ เห็นนะครับ หาดสุรินทร์จังหวัดภูเก็ตนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นหลายๆเกมนะครับผม เป็น surf ด้วยแล้วก็ ผมอาจจะมาเล่นเคโลด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจะมีผลงานเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
หลังจากประกอบเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม ผมก็มาตกหมึกกันก่อนนะครับ ลองดูเผื่อจะได้เหยื่อสดๆไปตกปลาหน้าดินนะครับผม คลื่นค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเรามาตกปลาที่โขดหินแบบนี้นะครับ นี่เราต้องมองคลื่นดีๆนะครับผม บางครั้งคลื่นมาแรงนะครับ อาจจะ เกิดอะไรไม่คาดคิดได้นะครับผม อาจจะเปียกหรือว่าถ้าโชคร้ายก็อาจจะได้ตกน้ำทะเลลงไปนะครับผมคลื่นลูกไหนที่แรงๆต้องระวังนะครับ แล้วก็เดินลื่นด้วยนะครับ ต้องหารองเท้าที่ ดีๆสักหน่อยนะครับผม ลื่นลงไปคือได้แผลแน่นอนนะครับ ตกปลาแนวโขดหินแบบนี้ เพราะว่าจะมีพวกหอยพวกอะไรเยอะมาก นี่นะครับ ก็ลองตกหมึกกันก่อนนะครับเผื่อจะได้เหยื่อสดไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า
เรามาตีเคโลกันนะครับ เปลี่ยนมาลองเล่นเคโลดูบ้าง มาหาปลาเล็กดูนะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า คลื่นก็เริ่มแรงแล้วนะครับ
เปลี่ยนมาตีแคโรได้พักใหญ่นะครับผมตีไปเยอะมาก ไม่มีตัวกัดเลยนะครับไม่มีปลามากัดเลย วันนี้ไม่รู้ทำไมเราน่าจะมาขุดแห้วซะแล้วนะครับวันนี้ แบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับอาการแบบนี้ หลังจากที่เราตกปลากันมาแล้วครึ่งวันนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะมีปลามากินเหยื่อเราเลย ผมตีแคโรก็ปลาเล็กก็ไม่มีเลยนะครับวันนี้หาไม่เจอเลยแต่ก็วัดนะครับดันเดินไปเจอของดีนะครับที่อยู่ตามโขดหิน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะไปหาอะไรกัน
นี่นะครับ
เกียรติเราก็เกียรติต้องไป ดูตาดีให้มึงเลย ตัวเตอร์เบิ้ลเนี่ยมีกูดูเลย
นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องรอจังหวะขึ้นก่อน เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม เราต้องหาอะไรเงี้ยนะครับผม นี่ ตัวเบลอเลยนะครับ
ตัวเตอร์ไม่ได้ โอ้ย
นี่นะครับใครเคยเห็นบ้างคอมเมนต์หน่อยนะครับผม นี่
วันนี้ที่เรามาหากันนะครับคือลิ่นทะเลนะครับ ลิ่นทะเล เราสามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะครับโกวัตเดินมาเจอพอดีนะครับเห็นว่ามีหลายตัว วันนี้ตกปลาไม่ได้เราก็เลยจะมาเก็บกันไปนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูนะครับผมใครเคยเห็นยังไงก็
นี่ครับหอยน้ำ นี่หอยน้ำพริกนะครับหอยนี้ก็กินได้
ที่ไหนเรียกยังไงก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผม อันนี้หอยน้ำพริกนะครับบ้านผมเรียกหอยน้ำพริก
กินได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็จะหากันตามโขดหินแบบนี้นะครับจริงๆเขาจะหากันช่วงน้ำลงนะครับแต่ว่าโกวัตมาเห็นตอนน้ำกำลังขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้คลื่นแรงด้วยแต่ว่าคิดว่าน่าจะพอเอาได้นะครับผม
เราหานี่นะครับ ลิ้นนะ
แต่ว่าต้องระวังกันหน่อยนะครับคลื่นแรงแบบนี้โอเคครับผมไปติดตามชมครับผม
ตรงแล้วได้ไหม รอ เอาที่ตัวนี้ก่อน เอาอันนั้น เจอแล้วครับ สองตัวใหญ่ๆ ไปเลย เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
นักคนเลยนักนามเวลาเนี้ย
นี่นะ เห็นไหมไม่รู้
คิดอยู่รอดครับ
นี่เขาจะอยู่แบบนี้นะครับผม
คิดอยู่รอด
ไปจะแล้ว
นั่นมันไม่กินให้เลย
นี่นะครับบาดเจ็บครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ เปียกหมด
บาดเจ็บหมดกับ อย่างเปื่อน เตะเลย เออ ไม่ใช่ว่าเก็บเลยตายเลย ถ้าตกโดนนี่เกิด
นี่ครับอีกตัว
ไม่ใช่ว่าเก็บมัน
คลื่นก็แรง
เก็บมันตายเลย
เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว ใช่ไหม ตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้ นี่ครับเขาจะอยู่บนก้อนหินแบบนี้ เราต้องใช้มีดแคะ นี่ครับผม ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตัวเติมแล้วดู นี่ครับอีกหนึ่งตัวตัวนี้ตัวใหญ่เลย
ใกล้โดนแล้ว
ฮ่อ นี่ครับ ตัวใหญ่ด้วยเบลเลอร์เลยครับตัวนี้ นู่นนะครับนู่นที่ก้อนหินนู้นหนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ต้องลุยน้ำไปงัดเอามา นี่นะครับ
ไปได้
เดี๋ยวรอจังหวะน้ำลงครับผมนี่หนึ่งตัว ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ผมต้องหา มีด หรือว่าอะไรแงะออกมา ไม่แล้ว โอ้ตัวนี้ยะ ตัวนี้ยะตัวนี้ยะ นี่นะครับอีกหนึ่งตัว นี่ นี่ครับผม ให้ตัวมาแล้ว อ๋อ ก็วัดตาดีนะครับผม แต่ว่าให้เราแควกเราแควกคนเดียว
ต้องเล่าอย่างนั้น โอ้ยเล่าอย่างนั้น
ได้อะ นี่ครับอีกหนึ่งตัว
หนุ่มสาวก็มีครับหนุ่มสาว นี่แม็กกินไว้กัน
ไง
นั่นหลังโกนน้องหัว ไอ้ เดี๋ยวยิ้มเลย
กลายเป็นคลิปหาลิ้นไปแล้วครับผมคลิปนี้ โอ้นี่ตัวนี้สวย
โอ้ย ดูตัวเยอะ
โอ้
เก้าก็มี
นี่ครับ
ก็เพิ่งดีไม่เบือนแล้ว
อีกหนึ่งตัว
บาดเจ็บไปแล้วตอนนี้
ไม่เจ็บ
แล้ว
เลย
นั่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แล้วผมก็โดนคลื่นลูกนี้ซัดนะครับล้มลงไป มือไปกระแทกกับหินนะครับ
หงายหลังมาเลยครับตัวนี้
บาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บแล้วคลิปนี้
ได้รับบาดเจ็บนะครับนี่
โอ้โห คลื่นแรงนะครับ เรามาเห็นจังหวะที่น้ำกำลังขึ้นด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็คลื่นแรง
โดนหินบาดนะหอยที่หินบาด
ก็เลยหายากกันพอสมควรนะครับจริงๆเขาหาช่วงน้ำลงนะครับเจ้าตัวริมทะเลนี่
นี่ครับของอร่อยครับอยู่ที่หายาก
นี่ครับ
นี่ครับโอ้ยวัดตัวเบลอเลยครับตัวนี้
ว้าว นี่ครับบอยนุ่มสาว
อันนี้หอยนมสาวนะครับผมนี่ตัวในมือผม นี่หอยนมสาว นี่ครับ โอ้เพียบเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราถ่ายกวัดครับยกหน้าที่ให้กวัด ตรงนู้น นี่ตรงนู้นสองตัว
นี่อีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็แอบอยู่ข้างล่างนี่ตัวหนึ่ง
นู่น โอ้ ไม่ปักเลยเลยทีนี้
ก้อนนี้เยอะอยู่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวไปหาอยู่นู้นวะ ฮะ เดี๋ยวไปหาอยู่นู้นวะ
นี่ครับวัดล้วงอยู่ โอ้ยวัดวางเลย นี่ครับจังหวะน้ำขึ้นวันนี้ต้องระวังนะครับผม นี่ครับหนึ่งตัววัด นี่ครับที่อื่นเรียกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผม มีตรงนู้นอีก3นะครับ ตรงนี้อีก3ตัว นี่อีกหนึ่งตัว นี่ครับ กลายเป็นคลิปหาลิ้นทะเลไปแล้วคลิปนี้ ปลาไม่กินเราก็ต้องหาอย่างอื่นนะครับผม วัดลุยน้ำจริงๆต้องหาน้ำลงนะครับผมแต่นี่เรามาเห็นตอนน้ำขึ้นแล้ว เอายากนิดนึงแต่ก็ ยังเอาได้ครับของอร่อยอยู่ที่ยากเสมอ อีกหนึ่งตัวครับตัวน้อย ตัววัดบอกว่าอยู่ก้อนไหนนะนี่ตรงนู้นครับนั่นโผล่อยู่หนึ่งตัว นะครับเวลาน้ำลงเราจะเห็นนั่น ขึ้นมาขึ้นมา
หิวกันจริง หิวกับคุณ
ตั้งลำก่อน ต้องรอจังหวะขึ้นนะครับ วัดไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เจ้าตัวละเอียด
เขาจะใช้ตรงนี้นะครับเกาะกับก้อนหินแน่นเลย นี่ เราเลยต้องใช้มีดนะครับแงะออกมา มีดหรือว่าอะไรแบนๆ คืนวัดคืน เพราะว่าน่าจะเจออีกตัวนะครับผม ฮะ วางคืนวัด หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่นะ
แล้วโกวัตนะครับก็โดนคลื่นลูกใหญ่นะครับซัดตกลงมาจากก้อนหินนะครับทำให้โกวัตได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับผมก็เลยชวนกันกลับดีกว่านะครับพอแค่นี้ดีกว่านะครับคลื่นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ด้วยกันเลยด้วยกันเลย ไม่ต้องเอาก็ได้แต่ ถอยมาถอยมา เฮ้เราเนี่ย นี่ครับมาดูผลงานเราวันนี้ ปลาไม่กินครับ
มีโฮอยู่สองตัว
นี่ วัตถุดิบ นี่ก็ห่ออยู่นะครับสองตัวห่อด้วยกันอยู่กลมๆแบบนี้
วัตถุดิบ
นี่โอ
วัตถุดิบ้
อุ้ย โอ้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สองตัวนะครับมีตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใหญ่
นี่จะจามตื้อไปนะ
นี่ได้ยำแล้วครับ นี่
วัตถุดิบจริงๆ
แน่นอนครับนี่หากินยากนะครับของ rare item
ต้องแหกก่อนครับ
นี่ได้แผลนะครับคนละแผลสองแผลครับวัด เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าเราจะทำยังไงกินกัน จะแปลเป็นวัตถุดิบยังไง โอเคครับผมนี่
เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเราก็นำตัวลิ่นที่เราไปหามาล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำเปล่า
หลายตัวอยู่แล้วเนี่ย น่าเป็นการสดๆ
เข้าฝูงเข้าฝูง
ตั้งน้ำร้อนเดี๋ยวให้น้ำเดือดเราจะลวกก่อนนะครับ ลวกครับลวกน้ำเดือดแล้วเราลวก น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดเลยเดี๋ยว สุดยอดแล้วเนี่ยของ rare item นะครับ หากินยาก หลังจากลวกประมาณ10 นาที เรียบร้อย ตอนนี้หน้าตายังไม่น่ากินเท่าไหร่นะครับ ลวกแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะครับ ดูวิธีการแกะ แข็งๆนี่แกะออกนะครับนี่ออกง่ายเลยพอเราลวกแล้ว
ที่เหลือกินตั้งคน หวน กูดกับกูด
นี่ครับ พอขูดแล้วก็ขาวน่ากินแบบนี้เลย ผ่ากลางแล้วก็เอาขี้มันนะครับออก ให้เกลี้ยง นี่ครับขูดเสร็จเรียบร้อย ก็ล้างทำความสะอาดกันอีกรอบหนึ่งอีก 2-3 รอบนะครับผม ล้างให้สะอาดเข้าไว้ นี่ครับ แล้วก็มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผม จะได้กินง่ายๆเดี๋ยว นี่ อันนี้หอยนมสาวนะครับแกะออกมาจากเปลือกแล้วตัวนี้เป็นหอยนมสาว ก็นี่เราหั่นชิ้นมาแล้ว นี่คือลิ้นทะเล นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่
นะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็วัดนะครับ ให้วัดชิม นี่ครับ
ลิ้นกับลิ้นทะเลครับ
ลิ้นทะเลที่เราหากันมาวันนี้ ไงวะ กรุบกรุบมันจะกรุบกรุบนะครับผม texture จะกรุบกรุบ นี่ โอเคครับผม
เปรี้ยวเผ็ดครับเปรี้ยวเผ็ด
กินกับน้ำชานิดหน่อยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิป ไปหาของหากินยากนะครับผม กว่าจะได้กินก็ได้คนละแผลสองแผลอยู่กับวัดสองคน โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับผม แล้วมาติดตามกันว่าคลิปต่อไปผมจะพาไปตกปลาที่ไหนกันอีก โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ